ยืนก็ได้ฮะยืนก็ได้ ครับผม
วางดอกไม้ธูปเทียนไว้ที่พระรัตนตรัยขึ้นไปนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยาโมภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
พุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศล ธรรมา อัพยา วาเดนุปาทานิยาธรรมา อนุปาเดนะสเวตากสวิจารธรรมาอวิตากวิจารมาตา ธรรมาอวิตากวิจารภาวนายมหาตาปาธรรมาทัตเน มรปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย
ไปรองทอดเชิงบาตร มอบสาธารณกุศล ทอดผ้าไตรบังสุกุล กรวดน้ำรับพรวางดอกไม้จันทร์และ ประชุมเพลิงเป็นลำดับสุดท้าย ชาติกำเนิด คุณอลงกรณ์ ปริปุญโญเป็นบุตรของคุณพ่อปองปริปุญโญอดีตสสจังหวัดมุกดาหาร และคุณแม่ทองสุขปริปุญโญอดีตสสจังหวัดมุกดาหารเกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ณ บ้านเลขที่ 96 ถนนสำราญชายโขง ตำบลมุกดาหาร อำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนมในขณะนั้น มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 6 คนดังนี้ 1. ร้อยโทธนศักดิ์ ปริปุญโญข้าราชการบำนาญ 2. เรือโทธีรพล ปริปุญโญข้าราชการบำนาญ 3. นางธนาพรจิตส่องแสงข้าราชการบำนาญ 4. นายพงเทพ ปริปุญโญอดีตประธานสภาเทศบาลเมืองมุกดาหาร 5. คุณอลงกรณ์ ปริปุญโญผู้วายชน 6. นางสาวสมจินตนาปริปุญโญประกอบธุรกิจส่วนตัว ชีวิตสมรส คุณอลงกรณ์ ปริปุญโญได้สมรสกับ นางอติการปริปุญโญปัจจุบันทำงานตำแหน่งหัวหน้าการเงินและบัญชีแขวงการทางมุกดาหารมีบุตรธิดา2 คนคือ 1. นาย ปิตเมธปริปุญโญ ทำงานที่สถานีตรวจสอบน้ำหนักมุกดาหาร สังกัดกระทรวงคมนาคม 2. นางสาวปริยพัฒน์ปริปุญโญกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสำนักวิชาจีนวิทยาสาขาภาษาและวัฒนธรรมจีนด้านการศึกษาและการทำงาน ระดับประถมศึกษาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลนครพนมและต่อมาได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนมุกดาลัยในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 และปีที่ 7 จังหวัดมุกดาหาร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรียนที่โรงเรียนมุกดาหารและได้ย้ายกลับไปเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนปิยมหาราชาลัยจังหวัดนครพนมแต่ยังไม่จบนะครับเนื่องจากต้องย้ายตามคุณน้า ไปที่ จังหวัดภูเก็ตและได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและได้ศึกษาต่อที่วิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตในระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและได้ย้ายกลับมาดำรงตำแหน่ง คุณน้านะครับมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์จึงได้ย้ายตามคุณน้ามาอีกครั้งหนึ่งและเข้าเรียนต่อที่วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์จนจบระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแผนกช่างยนต์และได้เข้าทำงานที่แขวงการทางมุกดาหารจนเกษียณอายุราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2566 อุปนิสัยและการเจ็บป่วย คุณอลงกรณ์ ปริปุญโญเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นกันเองรื่นเริงคุยสนุกสนานและมีสุขภาพดีแข็งแรงชอบออกกำลังกายอยู่เป็นนิจ อุทิศตนเป็นนักพากย์ฟุตบอลจนรับฉายาว่าเบสเสียงทองจากชมรมฟุตบอลต่างๆและเป็นที่รักใคร่ของชมรมฟุตบอลและบุคคลทั่วไป ด้านการเจ็บป่วยนะครับปกติแล้วคุณอลงกรณ์หรือเบสเสียงทองเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงไม่เคยมีประวัติในด้านการเจ็บป่วย พอหลังจากเกษียณอายุราชการได้ไม่นานสุขภาพร่างกายเริ่มมีอาการเหนื่อยปวดตามร่างกายกระทั่งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ได้รับ รักษาตัวที่โรงพยาบาลมุกดาหารแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคเกี่ยวกับไตและตับหลังจากที่ได้รับการรักษาแล้วแต่อาการไม่ดีขึ้น จนกระทั่งถึงวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 16:12 น.เบสเสียงทองก็ได้จากไปด้วย อาการสงบสิริอายุ 61 ปี โดยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณอลงกรณ์ ปริปุญโญที่ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดถึงบุคคลที่เป็นภรรยาบุตรธิดาญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุประทาน อุทิศให้ในกาลครั้งนี้ จงเป็นพระวปัจจัย ส่งให้คุณอลงกรณ์ ปริปุญโญได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขณทิพยวิมานสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด ในวาระสุดท้ายนี้ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณอลงกรณ์ ปริปุญโญให้ไปสู่สุคติในสัมปรายิกภพด้วยการยืนไว้อาลัยด้วยความพร้อมเพรียงกันขอจะกราบเชิญทุกท่านครับ สำคัญหมายในการนี้ นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกากราบขอบพระคุณทุกท่านครับ เรียนเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ในการทอดผ้าบังสุกุลนะครับชุดปกตินั้นจะมีทั้งหมดอยู่5ชุดชุดละ11ท่าน ในชุดที่1หลังจากที่ประกอบพิธีเสร็จแล้วก็เรียนเชิญท่านเข้านั่งประจำที่ตามอัธยาศัย ยกเว้นชุดที่2และชุดที่5นะครับรอนะครับพระคุณเจ้าพิจารณาบังสุกุลในชุดที่1 2 3 4 5นะครับ กราบนิมนต์นะครับ พระคุณเจ้าจำนวน7รูป เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่1และชุดที่2ขอกราบนิมนต์ครับ
ยาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาชิวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข เปสตามรันติจามาริสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาทิเมเอตสังสโย
เสร็จแล้วเรียนเชิญนั่งประจำที่ตามอัธยาศัยครับ สำนักงานแขวงทางหลวงครับ ผมไปคุ้นชินกับ อันเดิมนั่นคือแขวงการทาง ต้องกราบขออภัย ท่าน เจ้าหน้าที่และพนักงานพร้อม
อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปาสโมสุโข
อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชฌวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโขสัพเพสตตามรันติจะมาลิงสุจะมันสเลตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสาโย
สองนะครับ ชาปนกิจคนรัก ราม
วตสังขาราอุปัตตวายธัมมิโนอุทิตวานิรุชัน
หาปุราปริปุเรนติสาคาลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา ภวันตันตรายโย สุขีติ ยุโก ภวะ อภิวันตนาสิ
วางดอกไม้จันทร์ด้วยความเคารพเป็นผู้อย่างสูงถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องพิธีกรก็ต้องกราบขออภัยที่พูดติดขัดอ่านชื่อผิดชื่อถูก นะครับ <laughs> ทั้งที่เป็นมานานแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่นะฮะ ดีนะฮะวันนี้ที่ฝนไม่ตกนะครับฝนตกเมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมกลัวว่าพิธีจะติดขัดนะครับกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าขอให้ทุกท่านได้รับผล นี้ไปท่านใดที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ให้เดินทางกลับโดยสะดวกบกพร่องนะครับทางเจ้าภาพก็ต้องน้อมรับ ดีนะครับจากญาติของ คุณเบส เสียงทองนะครับอลงกรณ์ ปริปุญโญและกระผมนะครับนายบรมบำรุงสวัสดิ์นะครับพิธีกรในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับทางเจ้าภาพประสงค์หรือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงประสงค์ที่จะบันทึกภาพถ่ายภาพอะไรต่างๆก็ได้นัดหมายกันเลยนะครับทางเจ้าภาพนะครับแล้วก็ทางเพื่อนร่วมทีมต่างๆนะครับที่ร่วมเพื่อนร่วมรุ่นด้วยนะครับประสงค์ที่จะบันทึกภาพก็เรียนเชิญเลยนะฮะได้ประสานทางตากล้องไว้เลยนะครับ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่ายกนิ้วนะครับโมยโม